สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับหากพูดถึงหนึ่งทีมฟุตบอลในทวีปเอเชียที่สร้างความฮือฮาทั้งในและนอกสนามมากที่สุดนะครับต้องเป็นทีมนี้ฮะในสนาม เขาเป็นทีมที่เรียกได้ว่าถูกยกย่องให้เป็น top 10 หรือว่าติด1ใน 10 ของทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย นอกสนามฮือฮายิ่งกว่าฮะ จัดไป3คำครับมันแน่นอก ในช่วงเพลงนี้กำลังฮิตนักบอลชื่อดังทั้งไทยและ International ก็จัดไป Dance นอกสนามอาจดูเฮฮาแต่เมื่อเหยียบลงสนามเมื่อไหร่ความเฮฮาจะเปลี่ยนเป็นความโหดในคราบนักฆ่าทันทีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์ระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย AFC Champions League หรือประมาณ UEFA Champions League ของเอเชียบุรีรัมย์สร้างช็อตเด็ดมากมายก่อนจะผ่านเข้ามาแข่งในรอบแบ่งกลุ่ม 32 ทีมสุดท้ายในรอบคัดเลือกนะครับบุรีรัมย์ก็โชว์ความนิ่งของหัวใจเซฟจุดโทษฝั่งตรงข้าม3ลูกรวดและยิงคู่แข่ง3ตุงรวดชนะยอดทีมจากออสเตรเลียอย่างสุดมัน ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือหลายคนบอกคนไทยตัวเล็กเล่นลูกโด่งไม่ได้แต่ตลอดการแข่งขันรายการที่โหดที่สุดในเอเชียนี้บุรีรัมย์ก็ซัดประตูคู่แข่งจากการบินขึ้นโขกหลายช็อตมากและณวันนี้ก็ผ่านเข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายอย่างสุดสง่างาม
Great combination with the good possession of the ball. Good cross as well. Headed towards goal and got it! Buriram United celebrate the first goal of this game.
ที่เด็ดที่สุดคือแม้ทีมจะสามารถใส่ชื่อนักเตะต่างชาติได้นัดละ4คนแต่บุรีรัมย์กลับพยายามส่งนักเตะไทยลงสนามให้มากที่สุดบางนัดมีนักเตะไทย10คนต่างชาติคนเดียวเพื่อพิสูจน์ว่า
ฟุตบอลไทย ไม่ได้แพ้ ชาติใดในโลก
ล่าสุดแม้บุรีรัมย์ชุดขาวจะบุกไปแพ้เอสเซกาวแชมป์ลีกอิหร่านอย่างสุดประทับใจ0-1แต่พุธที่ 18 กันยายนนี้นัดที่ 2 จะกลับมาเล่นที่ไทยของเราซึ่งหากดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดแล้วยอดทีมของไทยก็มีโอกาสสูงที่จะชนะ2-0และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเอ้าต้องเชียร์ความภูมิใจของไทยหน่อย ความฮือฮาในสนามบอลอย่างเดียวไม่พอล่าสุดประธานสโมสรคุณเนวิน ชิดชอบเตรียมสร้างความฮือฮาอีกครั้ง
เราต้องทำให้บุรีรัมย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นในประเทศไทย เคลียร์ไหม?
ช็อตเด็ดจากเมื่อวานนี้นอกสนามเฮฮา ยิงโหดโหดโหดล่าสุดเพิ่งถล่มสมุทรสงคราม 5-1 แต่ช็อตเด็ดของทีมนี้ไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับนอกจากทีมสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับล่าสุดพวกเขาไม่หยุดแค่นั้นเพราะว่าทีมนักรบปราสาทสายฟ้า เตรียมจะมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์มาเขย่าวงการกีฬาในระดับโลกครับกับโปรเจกต์ใหญ่จัดหนัก จัดไป ลงทุนครั้งใหญ่กับการสร้างสนามแข่งรถบุรีรัมย์ยูไนเต็ด International Circuit มีความยาวทั้งหมด 4.554 กิโลเมตร มี 12 โค้ง อัตราเร่งสูงสุดบนทางตรงคือ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางโค้งก็เต็มที่จัดไป 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยังมีโรงแรมหรูติดสนามแข่งเลย ผมมีโอกาสบินขึ้นไปดูวิวจากมุมสูงด้วยวู้ ซึ่งคุณเนวินก็ฟันธงว่ากรกฎาคมปีหน้าทุกอย่างเสร็จแน่นอน คุณเนวิน ชิดชอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเนวินคือผมเข้าใจได้ถึงเรื่องสนามฟุตบอลผมรู้ทุกคนทราบว่าคุณเนวินชื่นชอบในเกมลูกหนังมากรักในเรื่องมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็พอจะรู้แต่บอกสร้างสนามรถแข่งนี่อันนี้หลายคนสงสัยแรงบันดาลใจมันมาจากไหนฮะ
ก็ แรงบันดาลใจมันก็มาจากเมืองบุรีรัมย์มันเป็นเมืองที่มันไม่มีภูเขาไม่มีทะเลไม่มีแหล่งท่องเที่ยววันนี้เราทำฟุตบอลมาเนี่ยก็มีคนมาเที่ยวบุรีรัมย์มากขึ้นระบบเศรษฐกิจของบุรีรัมย์มันก็ดีขึ้นคนบุรีรัมย์ก็ทำมาค้าขายได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็มีความสุขมากขึ้น
ครับ
แต่ว่ามันไม่พอก็คิดว่าทำอย่างไรที่ จะทำให้คนมาเที่ยวพี่ก็มีความคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้บุรีรัมย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นในประเทศไทยวันนี้เราทำสนามเดียวในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานฟีฟ่าในประเทศไทยอะไรอีกล่ะที่มันไม่ได้มาตรฐานโลกแล้วมันไม่มีในประเทศไทย
อืม อืม
สนามแข่งรถยนต์
ครับ
สนามแข่งมอเตอร์ไซค์
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ4 ตุลาปีหน้า เราจะมีการแข่งขันซูเปอร์ GT คือในอดีตเนี่ยคนไทยเนี่ยต้องไปดูเซปังมาเลเซีย
มาเลย
แต่จากนี้ไปซูเปอร์ GT มาแข่งบุรีรัมย์ในอาเซียนเราเป็นสนามเดียวใน2 ปีนี้
พรุ่งนี้ 16:45 น.กับประเด็นร้อน ที่คุณเนวินทำทุกอย่างเพราะกลัวนักบอลที่อยู่บุรีรัมย์ไม่มีอะไรทำจริงหรือไม่ มีหลายคนบอกผมไม่รู้ข้อมูลนี้จริงหรือไม่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเนวินต้องพยายามที่จะสร้างตอนนี้จะมีสนามรถแข่งผมทราบว่าอนาคตจะมีเรื่องของห้างเพื่อที่จะดึงดูดให้คนอยู่กับสโมสรเราและไปดึงดูดบิ๊กเนมให้มา
สำหรับซูเปอร์สตาร์ที่จะมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ใช้2อย่างพอเคลียร์ไหม
สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลกับวันนี้ประเด็นร้อนที่หลายคนสงสัยนะครับคือมีข่าวลือออกมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเวลามีนักเตะชื่อดังถูกทาบตัวให้ไปร่วมทีมบุรีรัมย์เนี่ยนักฟุตบอลหลายคนก็บอกว่าตกลงยินดีที่จะไปแต่ก็ได้มีการเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายเพราะว่าเมื่อเดินทางไปถึงบุรีรัมย์แล้วเนี่ยนะฮะ มีแต่สนามบอลอย่างอื่นนี่แทบจะไม่มีอะไรให้ทำเลยก็เลยเป็นที่มาของข่าวลือต่อไปที่บอกว่าคุณเนวิน ชิดชอบก็เลยแก้เกมโดยการบอกโอเคจัดหนักจัดไปมีสนามบอลแล้วก็จะสร้างสนามรถแข่งจะสร้างสวนน้ำจะสร้างห้างหรูจะสร้างโรงแรมเพื่อที่จะดึงดูดให้ซุปเปอร์สตาร์เหล่านั้นสนใจบุรีรัมย์มากขึ้นจริงหรือไม่ จัดไป เห็นคนที่นี่เขาบอกว่าในทุกปีคุณเนวินจะต้องมีทีเด็ด ปีละทีมีเป็นฟุตบอลไปแล้วเดี๋ยวจะมีสนามแข่งเดี๋ยวจะมีสวนน้ำโปรเจกต์ต่อไปเริ่มคิดยังไงจะเป็นอะไร
ผมจะสร้างปราสาทหินพนมรุ้งตรงนี้ เท่าของจริง
อยู่ติดสนามเลยนะฮะ
ครับเป็นปราสาทหินพนมรุ้งเพื่อที่จะลิงก์ให้เห็นว่าระหว่างปราสาทสายฟ้า ปราสาทพนมรุ้ง แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตคนที่ไปดูพนมรุ้ง จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ผ่าน 15 ช่องประตู
ครับ
ของพนมรุ้ง คนที่มาดูพนมรุ้งจำลองที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินผ่าน 15 ช่องประตูมันไม่ใช่ไอเดียผมนะลูกสาวผมเป็นคนมาบอกว่าพ่ออย่าไปคิดทำอย่างอื่นเลยนี่คือบุรีรัมย์
อ๋อนี่ไอเดียลูกสาว
ครับ
มีหลายคนบอกผมไม่รู้ข้อมูลนี้จริงหรือไม่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเนวินต้องพยายามที่จะสร้างตอนนี้จะมีสนามรถแข่งผมทราบว่าอนาคตจะมีเรื่องของห้างเพราะเขาบอกว่านักฟุตบอลบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ที่นี่มันเหมือนมันไม่มีอะไรทำและสมมุติว่าในอนาคตคุณเนวินจะดึงนักเตะระดับโลกมาโอเคสนามฟุตบอลสุดยอดแต่นอกจากสนามบอล ไม่มีอะไรเลยเป็นไปได้ไหมครับว่าการสร้างสนามรถแข่งหรือห้างหรือโรงแรมหรูเนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดให้คนอยู่กับสโมสรเราและไปดึงดูด big name ให้มา
เรื่องนี้ไม่ใช่สาเหตุที่จะ
นี่ไม่ใช่สาเหตุ
ใช้เป็นนกลไกในการที่จะเอาซูเปอร์สตาร์มาเล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ ครับ
สำหรับซูเปอร์สตาร์ที่จะมา BURIRAM UNITED นะครับ ใช้2อย่างพอ นะครับ
คือ
1ใช้เบนจามินแฟรงกิน หรือไม่ก็ใช้พระนางเจ้าอลิซาเบธ
เงิน
ครับดอลลาร์กับปอนด์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าไม่ใช่สนามแข่งรถไม่ใช่อะไรเขามาเล่นฟุตบอลเพื่ออาชีพของเขานักฟุตบอลอาชีพจริงๆนี่เขาไม่ได้ใส่ใจว่าเมืองนี้มันมีอะไรบ้าง
อ่า อ่า
เขาใส่ใจว่าเขามาเล่นทีมนี้แล้วนี่แข็งแรงพอที่จะมีตังค์จ่ายเขาไหม
อ่า
สองทีมนี้เนี่ยมันจะทำให้เขามีโอกาสพัฒนา
อนาคตทีม
ขึ้นไหมได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกไหมชื่อเสียงเขาจะไปขนาดไหน fanbase เป็นอย่างไรเขาคิดอยู่แค่นี้ครับถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นนักฟุตบอลแล้วคุณไปมัวเมาอยู่กับการเดินเที่ยวห้างนะครับมีสถานเริงรมย์เยอะๆนั่นคุณเตรียมนับถอยหลังเลยคุณไม่ใช่นักฟุตบอลที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จหรอก เคลียร์ไหม